เป็น PPV ที่ดีที่สุดในยุคเลย เสียงส่วนใหญ่เขาบอกแบบนี้ครับ คุณสามารถกินหมูกระทะตรงนี้ยังได้เลย สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้อยู่กับเป็นไทยเช่นเคยครับ วันนี้ครับผมมายืนอยู่ที่โชว์รูมหนึ่งของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ ซึ่งโชว์รูมแห่งนี้นะครับมีรถ PPV เยอะมากสำหรับใครที่ตามหารถ PPV อยู่นะฮะ โชว์รูมนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ มีจอดให้คุณได้เลือกกว่า 30 คัน นะครับ จอดอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner นะครับ Pajero นะฮะ Everest นะครับ โอ้เยอะมากละลานตาไปหมด นะครับใครที่ชอบรุ่นไหน Mu X ก็มีนะครับแต่ก่อนที่จะไปติดตามรับชมนั้นนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ครับวันนี้ครับผมเลือก PPV 1 คันครับที่ต้องบอกว่าเป็น PPV ที่ดีที่สุดในยุคเลยนะครับเพราะว่าเสียงส่วนใหญ่เขาบอกแบบนี้ครับ เขาบอกว่าเป็น PPV ที่มีช่วงล่างใกล้เคียงกับรถ SUV นุ่มนวลมาก มากันเลยครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปชมรุ่นนี้ครับ กับ Ford Everest 2.0 Bi-Turbo Titanium Plus 4 Wheel Gear Auto ครับ นี่จอดอยู่ตรงนี้ฮะ สวยมากสีเทาสวยครับคุณผู้ชมครับ นี่ เป็นไง เป็นไงนะครับ คันนี้เป็นรถในปี 2019 ครับ หน้าตานะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่ดุดันครับ กระจังหน้าโครเมียมนะฮะ โอ้โห สวยมากนะครับ สไตล์อเมริกันต้องแบบนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านของไฟหน้านะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ครับ สวยๆ นะ คือ ชุดไฟหน้าของเขานะครับ ชุดกระจังหน้าออกแบบมาได้เท่มาก แล้วนี่คือสไตล์รถของอเมริกัน นะครับ ความเท่ความดุดันนะครับ แล้วระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับนี่พร้อมเลย นะครับ ไฟตัดหมอกมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ กันชนหน้าขนาดใหญ่ แล้วก็มีกล้องหน้าด้วยนะครับอ่ะมาดูด้านข้างครับคุณผู้ชมครับ ตามมาเรื่อยๆ นะครับสำหรับคันนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถสวยไมล์น้อยนะครับ ด้านข้างมาดูกันนะครับล้อนะครับให้มาจากโรงงานเป็นล้ออลลอยนะครับขนาด 20 นิ้วนะครับ พร้อมยางนะครับ ขนาด 265 50 R20 นะครับดิสเบรก4ล้อนี่มั่นใจได้เลยมาตามมาเรื่อยๆครับ อันนี้ การันตีว่านี่คือเทอร์โบคู่นะครับนะ ไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างและไฟเลี้ยวแน่นอนว่า Ranger เป็นแบบนี้ Everest ก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับไม่แตกต่างนะมา ด้านข้างครับนี่ อันนี้ครับบันไดข้างขนาดใหญ่แข็งแรงมาก นะครับ แล้วด้านบนหลังคา นะครับ หลังคาเนี่ยนะฮะเป็นแบบ panoramic นี่ panoramic หลังคาแก้วอ่ะหลังคาแก้วครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูพอดีว่าช่างภาพผมมันตัวเล็กนะฮะมองไม่ถึงมองไม่เห็นอ่ะจุดสังเกตอีกอันหนึ่งของรถยนต์ Ford นะครับนี่ฮะรุ่นใหม่ๆเขาก็จะมีนี่ นะครับ คือรถนะครับที่ไม่เคยเปลี่ยนกระจกมาเลยครับมันจะมีสัญลักษณ์นี้ Ford นะครับ เซนโกเบนนี่นะครับอันนี้ให้สังเกตว่านี่คือรถที่ สวยเดิมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุครับแล้วก็มาดูด้านหลังครับ เซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดนะครับกับไทเทเนียม 4 wheel และคันนี้ครับมีระบบ kick sensor นะครับ ง่ายมากนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าไปช้อปปิ้งแล้วคือหอบของขนของมานะครับคือแล้วไม่สะดวกที่จะเปิดนะเขาก็มีระบบ kick sensor ให้นะครับ นี่ การันตีได้ว่าคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำเห็นไหมฮะ อันนี้ น็อตเดิมนะครับไม่เคยขยับนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามมากๆนะ แล้ว นี่ครับ ด้านหลังนะเบาะพับไฟฟ้า อันนี้เบาะพับไฟฟ้านะ ฟึบ ฟึบ เห็นไหมครับ ว้าว ขนของได้มากขึ้นนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไปซื้อตู้เย็นมานะครับก็สามารถพับเบาะลงนะครับหรือ บางคนนะครับไปแคมปิ้ง นะครับหรือบางคนนะครับเดินทางไกลแล้วอยากแบบว่าจอดรถพักนะครับก็สามารถปูฟูกแล้วก็นอนได้เลย นะครับมี power outlet ให้ด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวเอาเบาะขึ้นก่อน นี่ฮะ เบาะพับไฟฟ้าครับสะดวกสบายครับแล้วก็ นี่ครับฝาท้ายไฟฟ้า เห็นไหมครับสะดวกสบายไหมครับ มีกล้องหลังให้ด้วยนะ อันนี้คือระบบความปลอดภัยรอบคันนะครับ เรามาดูทางด้านของเครื่องยนต์กันบ้างคุณผู้ชม นะสำหรับคันนี้ครับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีครับ เป็นเทอร์โบคู่ หลายๆคนบอกว่า เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี นะครับเทอร์โบคู่เนี่ยเขาจะรีดแรงม้ามาได้ขนาดไหน นะครับสำหรับคันนี้คุณผู้ชม ผมจะบอกไว้เลยว่า ถึงแม้ว่าเครื่องยนต์นะครับจะแค่ 2,000 ซีซีแต่ แรงม้าสูงถึง 213 แรงม้าครับ และนะครับทางด้านของ Ford เองนะครับ เขามีการปรับนะครับในเรื่องของอุปกรณ์เป็นบางชิ้นนี่ฮะตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้รถยนต์ Ford นะครับไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือว่า Everest นะครับรุ่นเก่า ตัวนี้ครับท่ออินเตอร์เนี่ยนะครับสมัยก่อนมันจะไม่เหมือนไส้หมูมันจะไม่เหมือนไส้กรอกตรงนี้อันนี้มันคล้ายๆไส้กรอกนะครับแล้วก็มีลวดอะไรเนี้ยคือตรงนี้มันเป็นท่อแรงดันสูง มันมักจะมีปัญหานะครับเรื่องของท่อตรงนี้มันรั่ว แต่ทีเนี้ย นะครับทางด้าน Ford เล็งเห็นว่าตรงนี้มันคือปัญหาของลูกค้า นะครับเขาก็เลยปรับปรุงใหม่อันนี้ไม่ใช่ว่า ท่ออินเตอร์ที่ ไปซ่อมมาหรืออะไรมานะครับคุณผู้ชมครับอย่าตกใจว่าเปิดมาแล้วอ้าวทำไมท่ออินเตอร์มันขาดแบบนี้ไม่ใช่นะ นี่คือท่ออินเตอร์ที่เขา ทำการปรับปรุงใหม่นะครับมันมีการยืดหยุ่นมากขึ้น นะครับแต่ท่อเดิมเนี่ยมันจะเป็นท่อท่อนเดียว ซึ่งผมเองก็เป็นคนใช้รถ Ford อยู่ นะครับท่ออินเตอร์ของ Ranger เนี่ยจะเป็นท่อท่อนเดียว Everest รุ่นตัวก่อนก็จะเป็นท่อท่อนเดียวนะครับจะไม่ใช่แบบนี้นะครับนี่คือตัวที่เขาแก้ปัญหามาให้ท่ออินเตอร์ที่มันรั่วบ่อย นะครับนะต่อไปก็ใช้แบบสบายใจได้เลย นะครับ นี่ฮะ อันนี้คือข้อดีนะครับและคันนี้คุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกว่ารถสวยนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำนะครับมาดูกัน นะน็อตไม่เคยขยับนะครับน็อตไม่เคยขยับ ฝากระโปรงเดิมโรงงาน นะครับ แผ่นกันความร้อนยังแน่นนะครับ แล้วแก้มด้านข้างครับสวยๆเลย ไม่เคยมีริ้วรอยครับคุณผู้ชมครับไม่มีริ้วรอยประแจสักตัว นะครับ คานหน้าเดิมนะครับสติ๊กเกอร์อะไรจากโรงงานทุกอย่างยังอยู่ครบทุกจุด นะครับ เพราะคันนี้ใช้งานมาน้อยมาก นะครับ ใช้งานมาถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 38,000 กิโลแค่นั้นเองนะถือว่าใช้งานน้อยครับคุณผู้ชมครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะฮะสำหรับภายในครับ สวยเวอร์นี่มา กระจกไฟฟ้า นะครับ4บานแล้วประตูครับคุณผู้ชมครับอันนี้ผมชอบนะครับใส่เป็น โอ้โห ลายเป็น no black เลยนะครับสวยมากนะครับแล้วก็มีวัสดุหนังนะครับตรงนี้ มีสัญลักษณ์นะครับตัวหนังสือ Everest นะครับอยู่ตรงนี้นะเบาะ ปรับไฟฟ้านะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าครับพวงมาลัย เป็นแบบ multi function นะครับทีเนี้ยคุณผู้ชม ผมขออนุญาต ขึ้นรถนะครับ โอเค นี่คือกุญแจของเขานะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับ เท่มาก เสร็จแล้วนะครับ push start ครับ เหยียบเบรกนิดนึงนะครับ แล้วก็กด start ไปน่า สังเกตตรงนี้ครับ เห็นไหม ผมบอกคุณผู้ชมว่าเมื่อกี้วิ่งมา 38,000 จริง ๆ ไม่ใช่ คันนี้ครับวิ่งมาแค่ 36,000 กิโล ณ ปัจจุบันนี้นะครับ 36,000 กิโล ณ ปัจจุบันนี้ แล้วระบบต่างๆนะครับ ระบบ Entertainment นะครับ เครื่องของ เครื่องเสียงระบบปรับอากาศนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่ อันนี้เป็นจอสัมผัสนะ มีระบบนำทางนะครับ มีแอปพลิเคชันนะครับ แอร์นะครับ แบบอัตโนมัติ นี่ เปิดปิดอัตโนมัติได้เลยนะครับ สำหรับแอร์นี่ฮะ เสร็จแล้วเกียร์เป็นแบบออโต้ นะครับ มีเกียร์ 4 แล้วเกียร์ 4 เนี่ยคุณผู้ชม ไม่ยากเลยใช้ไม่ยากเลย นะครับ เกียร์ 4 ใช้ไม่ยาก นะ เพียงแค่คุณกดครับ ก็ใช้ได้แล้ว นะครับ ไม่ต้องไปเข้าเกียร์ให้เมื่อยมือ นะครับ แล้วก็มีโหมดขับขี่ให้ด้วย นะครับ หลากหลายโหมดขับขี่ให้คุณได้เลือกนะ ไม่ว่าจะเป็นทางหิมะ ทางทะเลทรายแบบขรุขระอ่ะแล้วแต่คุณจะเลือกโหมดการขับขี่ไป นะครับ มี Cruise Control ด้วยนะสำหรับคันนี้นะ เสร็จแล้วนะครับเบาะขนาดใหญ่คุณผู้ชม มันแจ่มจริงๆเลยอ่ะ ทีนี้ฮะมาดูตรงนี้อย่างที่ผมบอกครับ นี่คือ panoramic นะฮะ หลังคาแก้วนะแน่ซันรูฟซันรูฟ โอ้สุดยอด นะครับ เป็นไงเป็นไง นะครับ อ่ะ จัดไปหลังคาแก้วฮะ โอ้โห นี่ฮะสวยงามครับคุณผู้ชมครับ สำหรับคันนี้ครับกับ 2.0 Bi-Turbo Titanium Plus 4 Wheel หลังคาแก้วสวยๆเลยเวลาที่แบบว่าฝนตกนะ ขับรถไปแล้วก็เปิดนะหลังคา โอ้โห อย่างแจ่มหรือว่าอากาศหนาวๆครับช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับในช่วงกลางวันมันอาจจะร้อนแต่ว่าบางวันเนี่ยมันอาจจะแบบอากาศดีหน่อยนะครับเวลาที่เราไปเที่ยวนะขึ้นภูเขาอะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดหลังคาได้ ทีเนี้ยมาดูครับว่าภายในคันนี้เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชม อ่ะ มาดูกันหน่อยว่าภายในเขาสวยงามขนาดไหน เบาะนะครับ สวยมากการใช้งานน้อยอย่างที่บอกว่าริ้วรอยการใช้งานไม่ค่อยมีแล้วหนังนะหนังแบบฟูมากนุ่มมากนะครับยิ่งเบาะข้างคนขับแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย นะครับ มาดูครับ ด้านหลังครับเบาะหลังคุณผู้ชม นะเดี๋ยวเราจะไปดูเบาะหลังกันหน่อยนะฮะว่า คันนี้เป็นยังไง โอ้โห นี่ฮะ ด้านหลังก็ไม่ธรรมดานะ เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเลยครับสำหรับเบาะหลังนะครับ ด้านหลังก็มีนี่ปรับอุณหภูมิได้นะครับ มี power outlet ให้ 2 จุด นะ คือสำหรับคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยแอร์เนี่ยโอ้โหฉ่ำมากนะฮะ สามารถที่จะเปิดได้นะ ปรับอุณหภูมิเองได้เลย นะครับ แล้ว ทีเนี้ยเรามาดูกันหน่อย ว่า เวลาที่เราไปนั่งแถว 3 แล้วเนี่ยเป็นยังไง นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ คือตรงเนี้ย พอพับเบาะลงมา ถ้าสังเกตนะ ถ้าสังเกตว่าพอพับเบาะแถว3นะครับกับแถว 2 มันจะเรียบหากัน แสดงว่าคุณสามารถที่จะ ขนของได้เยอะมาก ใส่ตู้เย็น โอ้ได้เป็นลัง ได้เป็นตู้ใหญ่ๆนะฮะ ได้เลย2ใบ นะ แล้วก็ นอนได้เลยสบาย นะครับสำหรับ Ford Everest ตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองพับเบาะข้างหลังดู นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองพับเบาะข้างหลังดูนะ ว่าเวลาพับข้างหลังแล้วเนี่ย ปึ๊บ พับข้างหลังแล้วเห็นไหมฮะ มันจะพอดีเลย แสดงว่า คันเนี้ย นะ เดี๋ยวนะ ถ้าผมพับเบาะทั้งหมดนะคุณผู้ชม แล้ว เนี่ย โอ้โห ใส่ตู้เย็นได้ใส่มอไซค์ยังได้เลย นะฮะสุดยอดมากเสร็จแล้วปุ๊บถ้าเกิดว่าคุณไปจอดในปั๊มนอนนะ หรือว่ามีเด็กๆปูฟูกไป นะครับปูฟูกไปสามารถนอนได้ สบายมาก นะครับ ขออนุญาต นะ นี่คือ อันนี้คือ175นี่คือแบบว่านอนสบายเลยอะ ได้เลยนะ ปูฟูกนอนนะครับ หรือแบบว่า เวลาที่มี ไปตั้งแคมป์หรืออะไรเงี้ย คุณสามารถกินหมูกระทะตรงนี้ยังได้เลย นะครับใหญ่มากโอเค เอ้า ออปชั่นจัดสุดยอดมากนะฮะสำหรับ Ford Everest 2.0 Titanium Plus นะครับ 4 Wheel Gear Auto ปี 2019 รถใหม่เนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ 1,799,000 บาท เกือบ1.8 ล้านอะนะฮะแต่วันนี้ครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ ขอนำเสนอครับคุณผู้ชมโอ้ลมแรงมาก นะฮะ นำเสนอครับสำหรับคันนี้ในราคาที่คุณประหยัดไปกว่า 600,000 บาท นั่นก็คือ 1,199,000 บาทครับคุณผู้ชมครับ จัดเต็มได้ ใครที่สนใจนะครับอยากจะได้รถที่ 1 สวยสไตล์อเมริกัน สมรรถนะดีเทคโนโลยีครบ คันนี้ผมว่าคุ้มค่ามากนะฮะกับ Ford Everest 2.0 Bi-Turbo Titanium Plus 4 Wheel ปี 2019 เกียร์ออโต้คันนี้ครับ 2,000 ซีซี 213 แรงม้า คุ้มค่าแน่นอนครับ กับราคาเพียงแค่ 1,199,000 บาทครับคุณผู้ชมครับ โทรเข้ามาครับเบอร์โทรนะครับ หรือว่าจะ inbox เข้ามา หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมครับ กดกระดิ่งและกด Subscribe ไว้เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามรถสวยจากที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ